สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในรายการ MetalworkingUpdate ช่วง TechNews ผมมนัสครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องรถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ยแบบไหนเนี่ยมันประหยัดกว่ากันนะครับ เราไปดูทิศทางของพลังงานกันก่อนเลยนะครับ ย้อนกลับไปสักประมาณสิบปีนะครับ ย้อนหลังไปสิบปี เราจะเห็นเลยว่า ทิศทางของน้ำมันเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ ในประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ย้อนไปสิบปีนะครับ กับตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยแพงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึงประมาณสามเท่านะครับ ในขณะที่น้ำมันแพงขึ้นนะครับ การใช้งานเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วย กลับกันนะครับ ในทิศทางของ พลังงานไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่นะครับ ย้อนกลับไปสิบปีนะครับ ทิศทางเนี่ยราคา ถูกลง ถูกลง แล้วก็ถูกลงเรื่อยๆนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ในขณะที่ถูกลงเนี่ย ขนาดก็เล็กลงด้วย นะครับ ให้พลังงานเท่าเดิมขนาดเล็กลงนะครับ นี่คือทำให้รถเนี่ยสามารถทำรถเล็กๆ ขนาดเล็กๆได้อ่าเล็กขนาดไหน เรามาลองเปรียบเทียบกับรถที่มีอยู่ในตลาดบ้านเราตอนนี้นะครับ ก็จะมี เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี เนี่ยเขาจะมีรถเล็กๆ เป็นเครื่องยนต์อย่างเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กับ เอ็ม จี ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็มีข้อมูลออกมานะครับว่าถ้า รถที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ใช้ไปสักประมาณ แปด ปีนะครับ ที่เปรียบเทียบ แปด ปีเนี่ยมันก็คือระยะรับประกันของรถไฟฟ้าทั่วไปที่มีอยู่ในบ้านเราตอนนี้นะครับ ระยะทางเนี่ยจะใช้งานประมาณสัก สามแสน สามแสนหกหมื่น กิโลนะครับ ที่ระยะทางนี้เนี่ยนะครับ ที่ระยะทางที่นี่เนี่ย ค่าซ่อมบำรุงเนี่ยครับมันจะตกอยู่สักประมาณ เอ่อ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับรถน้ำมันนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ ตกราคา ต่อกิโลเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันเนี่ยก็อยู่สักประมาณ หกแสนหกหมื่น บาทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้านะครับ เปรียบเทียบกับรถไฟฟ้า ที่ระยะทางเท่ากันจำนวนปีเท่ากันนะครับ ค่าซ่อมบำรุงประมาณ สามหมื่น ต้นๆนะครับ ค่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยประมาณแค่ ศูนย์จุดห้า บาท ต่อกิโลเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นค่าพลังงานสำหรับในการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน บาทนะครับ พอเรามาคิดตรงนี้เนี่ยเฉพาะพลังงานเนี่ยนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประหยัดได้ถึง ห้าแสน บาท นี่เฉพาะค่าพลังงานนะครับ ตอนนี้นอกจากค่าพลังงานแล้วเนี่ยมันมีค่าอะไรอีกนะครับ ก็จะมีค่าอะไหล่ รถไฟฟ้าจะมีอะไหล่ลงไหนบ้างนะครับ รถไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์นะครับ ตัวหลักๆของมันก็คือ ตัวแบตเตอรี่ management นะครับ ตัวนี้ก็คอยคอยควบคุมระบบการชาร์จนะครับของแบตเตอรี่ ตัวนี้หมื่นต้นๆนะครับ ตัวอีกตัวนึงก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเซตหนึ่งเนี่ยก็สักประมาณ หกหมื่น บาทนะครับจะเห็นว่าสองอันรวมกันเนี่ย เจ็ดหมื่น บาท ถ้าไปเทียบกับ ห้าแสน แล้วเนี่ยก็ยังถูกกว่ามากนะครับ ตัวที่เป็นหัวใจหลักเลยเนี่ยคือแบตเตอรี่ใครๆก็บอกแบตเตอรี่มันแพงนะครับอย่างยกตัวอย่างของ เอ็ม จี เนี่ย ในหนึ่งเซตเนี่ยก็มีสิบแปดโมดูลนะครับโมดูลหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่น บาท สิบแปด โมดูลเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับเป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่แต่ เอ็ม จี เขาก็บอกว่า ทิศทางของแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ย ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับอีกแปดปีอีกแปดปีก็มาปี สองพันสามสิบ ราคาจะถูกลงไปกว่าปัจจุบันอีกนะครับ ถูกไปจนกระทั่งนะครับถ้ามาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ย นะครับเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ยราคาตอนนี้นะครับถ้าซื้อแบตเตอรี่ทั้งเซ็ตเลยนะครับประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท แต่ในอีกแปดปีข้างหน้านะครับแบตเตอรี่ทั้งเซ็ตเลยเนี่ยจะถูกลงกว่านี้อีกเจ็ดเท่านะครับ สามารถเปลี่ยนกันได้ราคาแสนต้นๆซึ่งถ้าไปเทียบกับ ห้าแสน บาท ที่เป็นส่วนต่างแล้วเนี่ยถือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยประหยัดมากนะครับ และด้วยจุดนี้เองครับที่รถไฟฟ้าประหยัดนะครับ ทางรัฐบาลของเราเนี่ยก็มีนโยบายออกมาชัดเจนเลยนะครับว่า ในช่วงสิบปีข้างหน้านะครับสิบปีข้างหน้าเนี่ย จะต้องมีการผลิตรถยนต์เนี่ย ให้มากขึ้นนะครับให้มากขึ้นเพื่อทดแทนรถยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับแต่แผนนี้ก็ถูกเร่งให้เร็วขึ้นนะครับถูกเร่งให้เร็วขึ้นถูกเร่งให้เร็วขึ้นนะครับถูกเร่งให้เร็วขึ้นจะสังเกตว่าในห้วงเวลาแรกเนี่ยนะครับ ผลิตหนึ่งล้านคันหลังจากนั้นเนี่ยผลิตเป็นหกล้านคันหลังจากนั้นผลิตเป็นสิบแปดล้านคันนะครับในห้วงประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้านั่นหมายความว่าเราเองนะครับต้องได้ใช้มันแน่นอนและเราก็จะได้ใช้มันในราคาที่ถูกลงและคุ้มค่าด้วย ครับก็อันนี้ก็เป็นข้อมูล ดีๆนะครับที่เรามาแชร์กันถ้าไงต้องการที่จะติดต่อเราผ่านทางช่องทางนี้นะครับก็ รบกวนกดไลค์ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ